ฮัลโหล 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 สวัสดีจ้า สวัสดี วันนี้มาสไตล์จีนๆเลย ไปเจอศาลเจ้าที่นี่ วันก่อนไปแถวสามย่านค่ะ ศาลเจ้านี่นะ มาดูกันนะคะ บรรยากาศภายในนะ มีเสียงดนตรีให้ฟังด้วยนะ ดนตรีจีนจ้า อันนี้คือภายนอกนะ เขาทำสวยเชียวค่ะ เป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมยังไงนี่แหละนะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะ แดงแดง สวยงามสะอาดตา ภายในศาลเจ้าก็จะมีเสียงสวดมนต์นะ น่าจะเป็นการเปิดเทป ให้จิตใจสงบเยือกเย็น มีการจัดมุมมีน้ำใส มาชมอีกศาลเจ้าหนึ่งนะคะ เป็นอีกมุมหนึ่งของแถวสามย่าน ตอนนี้จะอยู่ใกล้กับจามจุรีสแควร์หน้ามหาวิทยาลัย หน้าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ จามจุรีสแควร์ใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้าสามย่าน ก็จะมีสถานที่สำคัญสำคัญหลายที่ มีศูนย์การค้าใหม่ๆที่เกิดขึ้นใหม่นะคะ ได้มีโอกาสมาเที่ยวแถวนี้ ความประทับใจคือชุมชนแถวนี้ทั้งเกือบจะทั้งหมดเลยนะคะเขาก็จะพยายามลดโลกร้อน ศาลเจ้าหรือวัดหรือว่าตรงที่ต่างๆนี่ก็จะงดการจุดธูป งดฝุ่น พี เอ็ม การใช้รถไฟฟ้า เดี๋ยว เอ่อ จะพี่ย่าจะทำคลิปเกี่ยวกับรถที่ใช้ เอ่อ ไฟฟ้านะ ไม่ว่าจะเป็นจักรยานสามล้อ หรือแม้แต่ตุ๊กๆนะคะ แต่วันนี้มาชมศาลเจ้าที่ดูสะอาดสะอ้าน แล้วก็ชอบตรงนี้ค่ะ ที่เขาร่วมจิตร่วมใจกันนะ ให้งดใช้ธูป ไม่ต้องจุดธูปจุดเทียน ใช้มือพนม ใช้สิ่งที่ เอ่อ จะนำมาถวาย แล้วก็นี่เลยประกาศชัดเจนอย่างนี้ชอบ ชอบมาก เนาะ เพราะว่าโลกมันร้อนขึ้นทุกวันน่ะ เนาะ สิ่งที่เตือนใจพวกเราได้น่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเกี่ยวกับวัตถุหรืออะไร ถ้ามีไว้บ้างก็มีบ้าง แต่ว่านะ ช่วยๆกันนะคะ ยุคนี้มัน เออ เทคโนโลยีมันสื่อถึงกันหมดแล้ว ยังเห็นถังที่เขาใช้จุดกระดาษเนาะ แต่ก็มีเอาไว้นะคะ ก็ไม่ต้องจุดก็ได้ เผากระดาษ นะ สาธุ สาธุนะคะ ถ้าจะเป็นเหล่าเอี้ยก็เหล่าเอี้ยปอหอนะ ย่าหลินพาเพลินก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่จ้า strong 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 together.